Vasil Hard Fork นะครับ อาจจะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายน และนี่จะเป็นปรากฏการณ์ใหญ่ของราคาของ ADA ก็เป็นไปได้ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
คือ Coin New Moon
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาจั่วหัวข้อนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการอัปเกรดครั้งใหญ่ของ Cardano นะครับ ในเดือนมิถุนายนนะครับ ก็คือ Vasil Hard Fork ตัวนี้นะครับ จะทำให้ Cardano หรือ ADA เนี่ยไปไกลขนาดไหน วันนี้เรามาอัปเดตข่าวสารกันก่อนนะครับ เนื่องจากตามข้อมูลของ DeFi Llama นะครับ พบเห็นมูลค่าการล็อกรวมของ ที วี แอล นะครับ บนเครือข่ายของ Cardano มีค่ามากถึง สองร้อยเก้าสิบสี่จุดหนึ่งเจ็ด ล้านดอลลาร์นะครับ พลิกชนะเครือข่ายของ Kusama และ Polkadot ที่มี ที วี แอล ที วี แอล นะครับ อยู่ที่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบแปดจุดศูนย์สี่ ล้านดอลลาร์ โดยขึ้นสู่อันดับที่ ยี่สิบสี่ ของโลกนะครับ Total Value Locked นะครับ หรือเรียกว่า ที วี แอล เนี่ย ก็คือ DeFi Llama นั่นเองนะครับ คือมูลค่าโดยรวมของสินทรัพย์ของคริปโตนะครับ ที่ฝากไว้ในโปรโตคอลการเงินแบบกระจายอำนาจ หรือที่เรียกว่า DeFi หรือในโปรโตคอล DeFi นะครับ โดยทั่วไป ทั้งนี้นะครับ ยังไม่นับรวมถึงการ staking บนเครือข่ายของ Cardano แล้วนั้นจะพบว่า ที วี แอล ของ Cardano จะอยู่ประมาณ สองร้อยเจ็ดจุดสามเจ็ด ล้านดอลลาร์นะครับ ซึ่งพบ ที วี แอล เนี่ยนั้นเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกับ DeFi ที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ตอนนี้ Total Value Lock นะครับ หรือ ที วี แอล ใน Cardano นะครับ ตอนนี้ตั้งแต่เดือนมีนาคมอ่ะ DeFi ของ Cardano นั้นนะครับ ดึงดูดเงินของนักลงทุนประมาณ ร้อย ล้านดอลลาร์นะครับ ซึ่งทำให้ ที วี แอล เนี่ยพุ่งสูงขึ้นประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดเก้าห้า ล้านดอลลาร์ เป็น สองร้อยเก้าสิบสามจุดแปดเก้า ล้านดอลลาร์ในทันทีนะครับ เงินทุนใหญ่นั้นกำลังเข้าไปอยู่ที่กระดาน DeFi นะครับ อย่าง SundaeSwap โดยปัจจุบัน ที วี แอล นะครับ ไว้ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสองจุดสี่สอง ล้านดอลลาร์นะครับ และแพลตฟอร์ม DeFi อันดับสอง อย่าง MiniSwap นะครับ โทษนะครับ MinSwap นะครับ ที่เพิ่งเปิดตัว ที วี แอล นะครับ กว่า เก้าสิบสามจุดสามสอง ล้านดอลลาร์นะครับ ก่อนหน้านี้ชาวเวนสัน ซี อี โอ ของ Input Output ฮ่องกงนะครับ ผู้ที่เป็นผู้ก่อตั้ง Cardano นะครับ กล่าวว่า ที วี แอล อาจจะเพิ่งเริ่มต้นในการเติบโตเท่านั้น ได้ถึงล้านดอลลาร์ ได้ถึงล้านคนเลยนะครับ จากนั้น Cardano DApp นะครับ จำนวนมากกำลังรอ Vasil Hard Fork อยู่ในเดือนมิถุนายน แต่ดูเหมือนว่ายังไม่เห็นอะไรเลยนะครับใน ที วี แอล ฉะนั้นเรื่องนี้นะครับ การเกิด อ่า Vasil Hard Fork เนี่ย อาจจะทำให้ราคาของ ADA เนี่ยมีการ เข้าถึงจุดเปลี่ยนแปลงมากขึ้นนะครับ เหมือนกับ London Hard Fork นะครับ จากนั้นฮอกินสันยังกล่าวอีกว่าคลื่นขนาดใหญ่นะครับของโครงการเนี่ยกำลังถาโถมเข้ามานะครับ หลังจากเดือนมิถุนายนจาก Vasil Hard Fork เกิดขึ้นนะครับ มีโครงการมากกว่า ห้าร้อย โครงการที่กำลังสร้างบน Cardano โดย Input Output ฮ่องกงกล่าวนะครับ ว่าจะมีแผนในการเปิดปรับปรุงนะครับ มามาตราส่วนจำนวนมากนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง โดยเน้นนะครับที่ Hard Fork Combinator นะครับ หรือตัวย่อว่า เอช เอฟ ซี ตัวนั้นนี้นี้เองนะครับ ในเดือนมิถุนายนในเดือนในและในเดือนตุลาคมนะครับสองครั้งด้วยกัน ดังนั้นอย่างไรก็ตามการปรับขนาด Hydra นะครับ ตัวแรกจะเกิดขึ้นใน Cardano Testnet โดยเกิดขึ้นหลังจากการตีพิมพ์บทความต้นฉบับของ Hydra Head นะครับ เป็นชุดแรกในโปรโตคอลนะครับ ซึ่งจะมีองค์ประกอบสำคัญเส้นทางการปรับขนาดของ Cardano Hydra นะครับ หมายถึงชุดของ Solution Layer ที่ สอง ที่มุ่งเน้นถึงความปลอดภัยในเครือข่าย และก็สามารถที่จะปรับขนาดได้ ฉะนั้นตรงนี้ต้องรอเทคโนโลยีของ Ethereum เท่านั้นที่ Cardano เนี่ยจะสามารถที่จะพัฒนา Hydra สองจุดศูนย์ เนี่ยให้พร้อมปรับขนาดและขยายมากขึ้น และนี่จะเป็นจุดที่ทำให้ Cardano ฟื้นคืนชีพนะครับ กลับขึ้นมาเหนือกว่า สาม ดอลลาร์ได้ ใครบอกว่ากลับไม่ได้นะครับ ต้องกลับใจใหม่นะครับ ต้องอ่าเปลี่ยนใจใหม่เลยนะครับ เพราะว่า Cardano เนี่ยมันมาแน่ ถ้าเกิดมันขึ้นไปถึง สาม ดอลลาร์ได้ แปลว่าคุณเป็นศัตรูกับ Cardano และถ้าเกิด Cardano ไม่เจ๋งจริงเนี่ยวาฬไม่ทำลายราคาถึงขนาดนี้ และวาฬไม่ถือ และก็วาฬไม่อมแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดคุณคิดว่ามันไม่ถึง สาม ดอลลาร์ได้ แล้วคุณจะเสียใจนะครับ ที่ไม่ได้ถือเหรียญนี้ ผมบอกไว้เลยนะครับ ว่าวาฬเนี่ยถือไว้นะครับ และถ้าเกิดคุณจะขัดขวางไม่ให้มันไปถึง สาม ดอลลาร์ได้ ผมแนะนำเลยให้วาฬเลิกถือ Cardano เอาแหละสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้กัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ กดปุ่มติดตามเราก็มีหลายช่องทาง และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Crypto Community ทักเข้ามาได้ที่เพจนะครับ เรามีกลุ่ม Cardano ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราส่งรายละเอียดให้ เรามีเหรียญตัวหนึ่งชื่อ Starnet นะครับ เป็นเหรียญต้นน้ำ ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว แปดพัน ดอลลาร์นะครับ อุปทานมีหมื่นล้านล้านเหรียญการเผา สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เหรียญตัวนี้ดีนะครับ แต่เน้นย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง ถ้าเกิดจะตัดสินใจในการลงทุนก็ควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนั่นเอง และสำหรับวันนี้นะครับ ผมหวังว่า Cardano จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้